สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนะครับ 2565 นะครับก็จะจัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมีการถ่ายทอดสดครับทางช่อง 3 HD ครับหมายเลข 33 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเช่นเคยนะครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ประกบคู่มวยโดยคุณวิชาญจันทรวิสุทธิ์ครับหรือว่าคุณแม็กจันดีนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปดูกันที่คู่ที่ 1 เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับมนพิชิตแดนซินจิวเวอรี่นะครับพบกับลูฟี่ตองพัทลุงครับในพิกัดน้ำหนัก 117 ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับมนพิชิตแดนซินจิวเวอรี่ครับนักชกวัย 19 ปีครับจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับสำหรับทางด้านของมนพิชิตนะเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับวงในล็อกลัดมัดตีแข็งแกร่งนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย TBM ยิมนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงครับผู้ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับลูฟี่ตองพัทลุงครับหรือว่าเจ้าลูฟี่แจ็คกี้ยิมนะครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะสำหรับทางด้านของลูฟี่ครับประเภทเปิดเกมนะครับปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้ยิมนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับมนพิชิตแดนซินเจวอรี่ครับผู้ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็แก้มือล้างตานะครับล่าสุดก็ชกกันไว้ครับก็เป็นทางด้านของมนพิชิตนะที่เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ในวันนั้นนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในเหมือนเดิมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของมนพิชิตนะครับประเภทเขาในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีลูกตื้อลูกเฮิร์ตเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของลูฟี่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านของมนพิชิตแดนซินเจวอรี่นะ ผมมองว่าหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับจังหวะ2ดักเตะดักแทง และได้กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายและฟอร์หนึ่งนะครับผมมองว่าสภาพร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วนะสำหรับทางด้านของมนพิชิตนะครับไฟนั้นที่ชกกันเนี่ยทางด้านของมนพิชิตเนี่ยถือว่าหยุดไปนานเลยนะครับหยุดไปเป็นปีเลยนะครับมองว่าไฟนี้สภาพร่างกายน่าจะดีกว่าไฟที่แล้วนะครับชอบไปที่มวยฝีมือครับชอบไปที่มนพิชิตแดนซินจิวเวอรี่ครับจะเอาชนะทางด้านของลูฟี่ตองพัทลุงไปได้นะครับคู่ที่1ครับชอบไปที่มนพิชิตนะครับ มาดูกันที่คู่ที่2ของรายการครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับเสือดามสอคงมีครับพบกับวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับในพิกัดน้ำหนัก135 ปอนด์ครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเสือดามสอคงมีนะครับชกวัย21 ปีครับจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวนะสำหรับด้านของเสือดามครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอพงษ์อมรครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนชาติมังกรช5พยัคฆ์ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนคู่ชกครับวัชรชัยแดงเขาทรายครับนักชกวัย 22 ปีครับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับครบเครื่องเลยนะสำหรับวัชรชัยนะครับเปิดเกมปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะสำหรับฐานะของวัชรชัยนะครับหรือว่าเดิมๆก็คือสามอ้อยน้อยบอจักรวุฒินะครับ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายช5พยัคฆ์ครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับ2ฝั่งโขง FA Group ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยฝีมือกับมวยเข่าเลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่มวยฝีมือนะชอบไปที่ทางด้านของเสือดามสอคงมีครับวงนอกจังหวะฝีมือวงนอกเนี่ยมองว่าจะดีกว่านะครับอาวุธดูว่าหลากหลายครบเครื่องกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายนี่จัดมากเลยนะครับวันนี้ทางด้านของวัชรชัยครับต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมนะครับต้องทำให้เสือดามเนี่ยยุบย่นให้ได้นะครับแต่ผมมองว่ายังไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเข้าถึงตัวเนี่ยผมมองว่าต้องรับแข้งซ้ายของเสือดามไปก่อนนะครับและมองว่าวันนี้ตัวเล็กกว่าด้วยนะสำหรับทางของวัชรชัยนะครับเสียเปรียบรูปร่างนะครับก็ชอบไปที่มวยฝีมือครับชอบไปที่เสือดามสอคุมีนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะธนาของวัชรชัยแดงเขาสายไปได้นะครับคู่ที่2ของรายการครับชอบไปที่เสือดามสอคุมีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับยอดทองไทยสอสมหมายนะครับวันนี้ต่อน้ำหนัก2ปอนด์ครับให้กับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99ครับในพิกัดน้ำหนัก131กับ133ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับยอดทองไทยสอสมหมายครับหรือว่ายอดทองไทยปอเตลกุลครับนักชกวัย28ปีนะครับจากจังหวัดพัทลุงครับก็เป็นจอมฝีมือเลยครับสำหรับหน้าของยอดทองไทยนะเป็นมวยขวานะครับตั้งรับจับทางครับเป็นมวยจังหวะ2นะครับเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหลากหลายครับหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก่าเกมครับสำหรับยอดทองไทยนะครับชกมานานครับวันนี้เป็นรุ่นพี่เลยนะครับ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย TPM ยิมครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรวสรบอยบางนาครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99นะครับนักชกรุ่นน้องครับวัย17ปีนะจากจังหวัดขอนแก่น นะครับก็เป็นมวยขวาครับสำหรับเด็ดดวงเล็กนะจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในล็อกลัดมัดตีแข็งแกร่งนะครับครบเครื่องเลยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีครับสำหรับทางด้านของเด็ดดวงเล็กนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมยืนค่ายทีเด็ด99ครับภายใต้การดูแลของเฮียตีทีเด็ด99นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนสุดชัยสอสมหมายครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือเลยนะครับเก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะครับทางด้านของยอดทองไทยนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายในช่วงนี้ดูว่าจะเป็นรอง ส่วนทางด้านของเด็ดดวงเล็กนะครับก็จะได้เปรียบครับในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับจะได้หนุ่มได้สด นะครับคู่นี้เกมการชกก็น่าจะเป็นการชิงจังหวะนะครับเพราะว่าเป็นมวยฝีมือจัดด้วยกันทั้งคู่นะครับ ที่เด็ดมันอยู่ที่พิกัดน้ำหนักที่ชกกันนะครับมีการต่อน้ำหนักให้กันถึง2ปอนด์นะครับจะมีผลหรือเปล่านะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับฝีมือกับฝีมือครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่รุ่นพี่นะชอบไปที่ทางด้านของยอดทองไทยสอสมหมายครับหรือว่ายอดทองไทยปอเตลกุลนะครับฝีมือกับฝีมือครับผมมองว่าทางด้านของยอดทองไทยไม่น่าจะแพ้นะครับมาชิงกันออกมาแลกกันออกนะครับผมมองว่าทางด้านของยอดทองไทยเนี่ยเขามีลูกเก๋านะครับวันนี้เป็นมวยในเครือคนจัดด้วยนะครับมาเจอมวยฝีมือด้วยกันเขาคงจะส่องเกมแล้วแหละนะครับว่าน่าจะสู้ได้นะครับมาเจอมวยฝีมือด้วยกันเนี่ยชอบไปที่ยอดทองไทยนะครับกระดูกมวยดีกว่านะครับชกในบ้านครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะรุ่นน้องอย่างเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99ไปได้นะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบไปที่ยอดทองไทยสอสมหมายนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการในสัปดาห์นี้ครับซันโตสพักยก PK นะครับพบกับเพชรมาวินสิงห์มาวินครับในพิกัดน้ำหนัก108ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับซันโตสพักยก PK นะครับหรือว่าซันโตสหมูปิ้งมิวสิกนะครับเดิมๆกว่านั้นก็คือเจ้าซันโตสสอสลันพัฒน์ครับแต่ชกวัย23 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสำหรับทางด้านของซันโตสนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายนะครับอาวุธหลากหลายครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมนะครับสำหรับทางด้านของซันโตสนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกด้วย3ครับให้กับนำขบวนเอกโปรทีมแอนเซลครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนั้นก็แพ้ลูกใหญ่นะครับทีต่อทีโดนต่อโดนในต้านไม่อยู่นะสำหรับทางด้านของซันโตสนะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรมาวินสิงห์มาวินครับนักชกวัย17 ปีนะครับจากจังหวัดตรังครับก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรมาวินนะครับประเภทขวางเสียบขวางแทงนะครับวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีนะสำหรับเจ้าเพชรมาวินนะครับมีนอกมีในนะครับวันนี้จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายครับจะได้หนุ่มได้สดนะครับสำหรับสิงห์เพชรมาวินนะครับ ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ในค่ายสิงห์มาวินนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ ชนะคะแนนวันวิเศษสอเดชพันธ์ครับที่จังหวัดสงขลานะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะครับประเภทรุ่นพี่กระดูกมวยดีนะครับแต่ว่าจะตัวเล็กกว่านะครับสภาพร่างกายช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ที่ทางด้านของซันโตสนะครับประเภทรุ่นน้องได้ใหญ่ได้ยาวได้หนุ่มได้สดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของเพชรมาวินนะครับก็จะชกกันในพิกัด108ปอนด์เท่ากันนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมชอบไปที่รุ่นน้องนะชอบไปที่เจ้าเพชรมาวินสิงห์มาวินครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนครับผมมองว่าสภาพร่างกายในช่วงนี้จะดีกว่านะครับมีนอกมีในนะครับขวางเสียบขวางแทงนะครับได้เปรียบรูปร่างนะครับต้นต้นครับจังหวะฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าพอบทเบียดกันเข้าไปทีต่อทีท้ายๆนะครับสภาพร่างกายดูสดกว่านะสำหรับเพชรมาวินนะครับชอบไปที่รุ่นน้องครับชอบไปที่เพชรมาวินสิงห์มาวินครับได้ใหญ่นะครับได้หนุ่มได้สดครับวันนี้จะเบียดเอาชนะรุ่นพี่อย่างซันโตสพักยก PK ครับหรือว่าซันโตสสอสลันพัฒน์ไปได้นะครับคู่ที่4คู่ปิดท้ายรายการครับออกรองครับไปที่เพชรมาวินสิงห์มาวินนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับก็ไปที่คู่ที่1นะครับชอบไปที่มนพิชิตแดนซินเจวอรี่ครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่านะครับดักเตะดักแทงนะครับและเคยชนะมานะครับวันนี้สภาพร่างกายนี่ดีกว่าไฟที่แล้วแน่นอนครับสำหรับมนพิชิตนะครับวันนี้จะเอาชนะมวยเข่าอย่างลูฟี่ตองพัทลุงไปได้นะครับชอบที่สุดในรายการครับชอบไปที่มนพิชิตแดนซินเจวอรี่นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์เบื้องต้นครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนครับ 2565 นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหากว่าวาจาใดนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ